ขณะนี้ 10:52 น.สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ครับก็ อีก1 กิโลนะครับข้างหน้านี้นะครับ หลวงตาท่านจะพักเท้าช่วงเที่ยงนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้ อำเภอบ้านผือนี่เหลืออยู่4 กิโลนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้เป็นหลักกิโลที่ อีก4 กิโลจะถึงอำเภอบ้านผือ นะครับหลวงตาท่าน บอกว่าเอาอีก1 กิโลนะครับ ก็เป็นหลักกิโลที่3นะครับ ซึ่งหลักกิโลที่3ข้างหน้านี้ หลวงตาท่านจะพักเท้า ช่วงเที่ยงนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับซึ่งพี่น้องญาติธรรมก็มานั่งรอกราบไหว้ขอพรหลวงตาเยอะมากครับ ครับตอนนี้เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าตัวอำเภอแล้วนะครับ ใกล้จะถึงตัวอำเภอแล้วเหลืออีกไม่กี่กิโล นะครับ ยกน้ำด้วยคุณแม่เด้อยกน้ำขึ้นเลยครับ สิ่งของเราที่เรานำมาถวายให้ยกขึ้นแล้วก็ยืดตัวตรงไว้นะครับ
ยกน้ำไม่ต้องก้ม ไม่ไหวก็แต่น้ำไว้
จับไปก็ได้เด้อคุณแม่เด้อถ้ายกไม่ได้เด้อ ถ้ายกได้ก็ยกขึ้นเลยนะครับ จับน้ำไว้ก่อนครับจับน้ำไว้ก่อน สาธุครับผม สาธุสาธุครับอ่ะหลวงตาท่าน เลือกจุดนี้นะครับเนาะเพราะว่าไปข้างหน้านี่จะไม่มีแล้วจะไม่มีที่แล้วจุดนี้เป็นที่ที่กว้างขวาง กว้างขวางแล้วก็มีร่มไม้ด้วย
ญาติตามหาที่ร่มก่อนเด้อ พักหอมก่อนเด้อ
หลวงตาท่านเลี้ยวซ้ายนะครับ ทางที่ร่มไม้ พี่ พักกินข้าวเลยหรือไง
ข้าวครับพักเที่ยงครับ
กินพักเที่ยงเลยเนาะ
พักเที่ยงยิง
ไปกินน้ำค่ะไปกินน้ำไปกินน้ำ บ่เหี่ยค่ะบ่เหี่ย
หลวงตาบอกว่าพักเที่ยงทานข้าวเลยนะครับผม พักเที่ยงทานข้าวนะครับมีข้าวมีน้ำนะครับทานข้าวได้เลยนะครับ
มากินทางหน้าเพิ่น
<laughs> ทานข้าวได้เลยครับผมบอกพี่น้องด้านนอกเลยนะครับ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ทานข้าวได้เลยครับทานข้าวได้เลยนะครับ ทานข้าวได้เลยแม่หาที่เลย พักเที่ยงครับหลวงตาพักเที่ยงให้แล้วนะครับ
ใช่ไหม
อะไรครับครับผมสวัสดีครับตั้มดั้มซิ่งครับผม
FC ค่ะ
ขอบคุณครับผม <laughs> ทานข้าวได้เลยนะครับทานข้าวได้เลย ทานข้าวได้เลยนะคุณแม่เด้อ ทานข้าวได้เลยครับทานข้าวได้เลย หลวงตาหยุด ให้ทานข้าวแล้วเดี๋ยวผมไปบอกข้างหน้าก่อน ทานข้าวได้เลยพี่
พักเท้าใช่ไหม
พักกินข้าวได้เลย แจ้งเลย
พักเที่ยงเลยใช่ไหม
พักเที่ยงเลยหลวงตาบอกว่าพักกินข้าวได้เลยคนไหนจะกินข้าว
พักเที่ยงได้เลยครับกินข้าวได้เลย
บอก
ที่นี้
ครับแจ้งเลยนะพี่นะ ตอนนี้ท่านพักเลยเนี่ยพี่ มีแต่รอท่านออกมาอีกก่อน ครับผมพี่มาช้าบอกมาไม่ทันบอก
เพิ่นบอกว่าขอข้อมูลชัดเจนเอาแบบไหน
ครับตอนนี้หลวงตาท่านหยุดให้พักเท้า ท่านหยุดให้พักเที่ยงครับหลวงตาท่านพักเท้าท่านฉันมื้อเดียว ฉันมื้อเช้ามื้อเดียวแล้วก็จบนะครับส่วนที่ท่านพักนี้ก็คือให้หน่วยกู้ชีพกู้ภัย นะครับ ได้รับประทานข้าวกันนะครับ ผมจะข้ามถนนข้ามยังไม่ได้เลยรถเยอะมากครับ เดี๋ยวจะไปหาแม่ๆฝั่งนู้นครับ หลวงตาบอกว่าทานข้าวได้เลยครับผม ทานข้าวได้เลย ทานข้าวได้เลยครับ ผมกำลังมาแจ้งทุกหน่วยงาน
11 โมงแล้วอะ3 นาที
ว.1เรียกว.2บ่ ฟังจากตั้มดั้มซิ่งได้เลยครับญาติธรรมที่รออยู่ด้านหน้า หลวงตาพักให้ทานข้าวได้เลยนะครับตอนนี้ มีอะไรทานเราก็แบ่งกันทานก่อนนะครับ ลองท้องไปก่อนก็ได้เพราะว่าเหลืออีก ไม่ไกล
ไปจะค้าไปเริ่มเลย
คุณแม่มีอย่างแน่ว่าลองท้องลองท้อง
จะมาข้าวโพดใช่ไหม
ลองท้อง
กินใส่นะแกงกัน
ลองท้อง อันนี้ 11:12 น.นะครับ หลังจากหลวงตาท่านพัก เท้าให้กู้ชีพกู้ภัยหน่วยงานนะครับได้ทานข้าวกันนะครับตอนนี้หลวงตาท่านก็ได้จาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านคน ยกน้ำด้วยนะครับผมยกน้ำด้วยพี่เด้อยกน้ำด้วย ยกน้ำขึ้นนะครับ ยกกล่องนมด้วยตัวเล็ก นั่นแหละครับ จับรวมกันได้เลยนะพี่เด้อของพี่ ครับ เอาร่มออกก่อนนะพี่เด้อ เตรียมยกน้ำนะครับ แล้วก็ยืดตัวตรงๆขึ้นนะครับผม เตรียมยกน้ำยืดตัวตรงๆนะครับ ครับ ญาติธรรมด้านหน้านี้นะครับ ที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาหนาแน่นมาก ยืดตรงๆนะครับ เอาร่มออกก่อนนะคุณพ่อเด้อเอาร่มออกก่อนนะครับ ให้ท่านมาใกล้ๆก็เอาร่มออกนะครับผม เตรียมยกน้ำขึ้นนะครับยกสิ่งของที่เรามาถวายขึ้นนะครับ ครับผม ยกน้ำเลยนะครับผมยกน้ำเลยเด้อ ยกน้ำขึ้นเลยนะครับ สาธุครับผมสาธุครับนะครับนี่ สาธุอนุโมทนาบุญนะครับ สองแพ็คจับไว้นะครับน้ำ หนึ่งแพ็คยกขึ้นเลยนะครับคุณแม่ยกน้ำขึ้นเด้อ สาธุสาธุ สาธุสาธุครับ ถ่ายภาพบอกเลยพี่
ครับยืดตัวขึ้นครับยืดตัวขึ้น
สาธุสาธุครับ พี่พุทธคนท้องหนึ่งนะท้องหนึ่งนะครับท้องหนึ่งท้องหนึ่งครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ